ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติ ของมาดามยู วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางคืนนี้วิ่งรูดสามกับแปด เจาะสามศูนย์ สามสอง เน้น สามหก สามเจ็ด เจาะแปดศูนย์ แปดหก เน้น แปดสอง แปดเจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดสามแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ